ครับ ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นรู้สึกว่ายินดีแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับฮอน
ใช่วันนี้ได้มาเล่นด้วยมีการชงเครื่องดงเครื่อง
เล่นกงเล่นเก
ใช
ดื่มใช่
่ feel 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 สนุก
ม
สนุกดีครับ
มากงานนี้ครับขอบคุณขอบคุณมากครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับตามชุด
ฝั่งนี้จะเป็นเอ่อ
ก็เป็น
โคลาชิ
โคลาชิ
โคลา
ลครับ
ลครับ
ชิล
ฝั่งนี้เลมอนโซดา
ฝั่งเราจะเป็นแบบว่าเลมอนโซดาซ่าๆสดชื่น
ซาซ่าไปเลย
เป็นแบบว่าแบ่งตามรสชาติของฮอน เอ็กซ์ เอส เลย
คู่เราเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง
แต่ว่า
คู่เราก็สดชื่นรับซัมเมอร์นี้อยู่แล้ว
เปรี้ยวด้วยอ่ะ
ส่วนของเราเป็นไง
ใช่รสชาติเขา
เราก็เท่
ของเราเท่ๆของเรา
ของเขาก็เท่ๆ
ๆเท่ๆ
เท่ๆ
อันนี้
cool
ชิล
เท่ๆเออ
ไม่จริงๆเราแบ่งเราแบ่งกันยังไงเนี่ยเราแบ่งทีมกันยังไง
ตามความชอบแล้วกันครับ
ๆใช่
คือปกติผมชอบกินเลมอนโซดาอยู่
แต่ว่า อ่าครับ
อ่าแล้วแบบ
ๆชิมมาก่อนแล้วครับชิมมาก่อน
ได้ชิมก่อน
ใช่ได้ชิมมาก่อน
ก็เลยเลือกเลย
ใช่ใครชอบ
ชิมมาก่อน
ไม่มีไม่มีแบบเสียงแตกแยกใช่ไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยอ่ะไม่มีเลย
อ่ะแล้วเมื่อกี้ได้ลองทำเขาเรียกอะไรนะมี shake ด้วย
เช็คมีเช็ค
ใช่
เป็นไงบ้าง
สนุกดีครับ
เย็นนะเย็นมือ
เย็นเย็น
เย็นมือมากเมื่อกี้
เย็นมือมากเลยครับเครื่อง
มือแข็งเลย
เป็น
เช็คมันแบบเย็น
เมื่อกี้
แต่รู้สึกเหมือนตอน shake ที่สนุกสนานกัน
สนุกค่ะ ตอนแรกไม่คิดว่า
สนุกครับ
ออกลีลา
เขาจะส่งเพลงให้เต้นเป็นแบบแนวแนวนี้ก็เลย แบบลอง keep look ไว้หน่อย แต่ว่า
อ่า
อ้าวคือถ้าเพลงส่งมาขนาดนี้แล้ว
มันจะเป็นตัวเอง
ไปเลยจัดเต็ม
ก็เป็นเต็ม
เออ
เกิน
จัดเต็ม
ก็จะเป็นตัวเองเลยสิ
แล้วเราดูว่าลีลานี่ใครชนะเลิศคะ
นี่ให้เฟรมเลย
หรือว่า อ่ะงั้นพี่มีน
ก็มีให้เขาให้เขาไปเถอะสองคน
ให้เออ
คือ
เนี้ย
ให้เลยทั้งคู่
ผมเต้นไปถึงพื้นขนาดนั้นน่ะ
ตัวแทนของเลมอน
ตัวแทนตัวแทน
แต่ว่าแล้ววันนี้ก็เรามีโชว์บนเวทีด้วย
ใช่ใช่
เลือกมาสองเพลงยังไง
ครับผม
ครับก็โชว์สองเพลงก็คือเพลงโมนาลิซาแบบ dance ของเรานะครับ แล้วก็เพลงลุงนี้เป็นแฟนกัน
เมื่อกี้เป็นแฟนตั้งนานแล้ว
น่ารักนะน่ารักเนาะ
ก็เป็นโชว์ใหม่ๆของเรา
อยากหน้าร้อนอย่างนี้เราดับร้อนกันยังไงบ้าง
โอ้โหกิน
นี่เลยครับ
กินฮอนเอ็กเอส
กินฮอนเอ็กซ์เอ
เลย
เอ้
ส
ครับ
ยดีละนี่ละถูก
สุดๆ
แล้วยิ่ง
เลย
แล้ว
มันเหมือนช่วย boost energy เรา
ใช่
ใช
ตลอดเวลา
ใช่
แล้ว
่
ใช่
ก็ถ้าแบบยิ่งกินกับเครื่องดื่มเย็นๆก็ยิ่งแบบ
ด้วย
fresh สดชื่นขึ้นมาอีก
บอกแค่นี้มันไม่ได้แล้วหลับต้องทำท่าแล้วหลับว่าพอกินแล้วมันสดชื่นยังไงขอคนละท่า
โอ้ยอะ
หนึ่งสองสามกินแล้วสดชื่น
ไป เฮ้ย
ต้องมีเสียงด้วยเหรอ
เฮ้ยสดชื่นหรืออะไร
ลดเสียงด้วยนะคะ
ไปจ่อ
อ่ะฝากค่ะฝากบอกแฟน
ได้ครับอ่ะ
ครับ เราก็ฝาก เอ็ม วี นะครับ อ๋อฝากฮอน
อ๋อ
ฝากฮอนของเราครับเอ๊ะเป็นฮอน เอ็กซ์ เอส สองรสชาติใหม่นะครับโคลาชิลแล้วก็เลมอนโซดาบอกเลยว่ารับซัมเมอร์นี้ต้องลองแล้วทุกคนเพราะว่า
ใช่ครับ อร่อย
มันจะช่วยทุกคนดับร้อนได้แน่นอน
ใช่ สดชื่นมาก
อ่ะโอเคอ่ะวงเราเนาะ เอ็ม วี
เป็นไง
เลยล้านไปแล้ว
อ่ะอุ้ย
เป็นยังไงบ้างคะ
ดีล่ะ
ครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆมากๆครับเพราะว่า ปั่นวิวกันอย่างหนักหน่วงหรือว่าแบบว่าไม่ได้นอนไม่ได้อะไรกันก็
ใช่
เกินล้านแล้วก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบในตัว เอ็ม วี เนาะพวกเราก็ตั้งใจทำผลงานมาให้ดีที่สุดแล้วก็ขอบคุณที่แฟนๆช่วยกันทำให้มันถึงล้านภายในแบบไม่กี่วันก็ขอบคุณมากๆครับแล้วก็อย่าลืมพักผ่อนกันด้วย
ใช่ครับพวกเรารู้พวกเราเห็น
ได้ครับ
ใช่รู้แล้วเห็นหมด
ล้านไวมาก
ใช่
เราจะมีวิธีการตอบแทนแฟนๆยังไง
ก็อาจจะมี
จะมีคอนทงคอนเทนต์
อ่ะ
คนลงคอนเทนต์อ่ะจริงๆรู้ว่าทุกคนแบบว่าอยากดูแล้วแต่
อะไรหรือเปล่าเดี๋ยวรอดู
อ่า
ว่ามันก็ใกล้ๆจะลงแล้วเหมือนกันครับอยากให้ทุกคนเฝ้ารออีกนิดนึง
ใช่ครับ รอหน่อยรอหน่อย
มาเมื่อไหร่ก่อนสงกรานต์หรือหลังสงกรานต์
เฮ้ย
เฮ้ยเอาจริงๆเรื่องนี้หนูไม่รู้เลย
เอาจริงๆอันนี้แล้วแต่พี่ทางพี่ทีมงาน
เดี๋ยวโดนตี
แต่ว่าใช่
เลย
เดี๋ยวโดนตี
เขาแบบมีการ manage ไว้แล้วแต่ว่า
มีแน่นอนครับ
แน่นอนมีคอนเทนต์แน่นอนครับมั่นใจ
มีแน่นอน
ไม่ไม่ปล่อยให้ดูคนเหงาแน่ๆ
ใช
ใช่ค่รับรอหน่อยรอหน่อย
มีอะไรให้ดู
ไปแล้วเรามีคาดหวังต่อไปไหมสิบล้านนะ
โอ้ย
โอ้ย จริงๆก็อยากให้แบบว่าเอาเท่าที่ไหวแล้ว
เอาเท่า
ใช่
กันครับ
ที่ไหว
ใช่
ใช่คือ
ใช่
จริงๆทำเพลงออกมา
แค่นี้มันก็แบบ
ใช
แค่นี้ก็เกินความคาดหวังที่
่
ใช่ครับ
คาดไว้ตอนแรกแล้ว
จริงๆทำเพลงออกมาก็อยากให้แค่ทุกคนแบบว่าชื่นชอบเฉยๆแล้วก็
ใช่
แค่ทุกคนชอบมันก็พอใจแล้ว
มีความสุขในการฟัง
ใช่
หายเหนื่อยแล้วจริง
แต่ว่าเราอ้อนแฟนหน่อยนะให้มันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็
อ่าอ่าอ่า
ฝาก
ส่งเด็กจิ๋วมา
อ่ะ
ฝากน้องโมนาไว้ด้วยนะคะไม่ว่าเราจะมีซิงสองหรือซิงสามก็ยังไงก็เป็นเพลงเดบิวต์ของเราก็อยากจะให้ฟังกันทุกวันเลยนะค
ใช่ ครับผม
อ่
ะ
ๆอ่าแล้วก็อย่าลืมเปิดหน้าจอเต็มๆเปิดเสียงเกิน
า เอ้ยแล้วก็ฟัง
อ่ะ สคริปต์เหรอ
นะครับ
อย่า skip ด้วยนะ
อย่าสคริปต์อย่าสคริปต์
เปิดเสียงเกินขึ้น
อ่ะนอกจากนี้แล้วเดี๋ยวเรามีเจอแฟนๆกันอีกงานไหนบ้างคะ
เออ
อ๋อ
พรุ่งเออ
งานซัมเมอร์
คิดว่าวันที่สิบครับ
ใช่
อ๋อใช่
ใช่ใช่
เจอ
ใช่
ถูกต้อง
เจอทุก
ใช่
วันที่สิบครับเจอเดี๋ยวจะมีเจอกัน
คนเดี๋ยวจะมีเจอทุกคน
เดี๋ยวจะมีงาน
ครบแก๊งเลย
ใช
รอ่ดูใน
ต้อนรับสงกรานต์
เรามีเรามีไป
รอดูในสเล
ต่างจังหวัดด้วย
ใช่ครับมีที่หนองคาย
ใช่ใช่
หนองคาย
ครับ
เห็นว่าไปแต่ละที่นี่จัดเพลงมา
เราสุดๆอยู่แล้วอันนี้ on tour on หนองคายเลยไปไกลอยู่เหมือนกันครับดีใจแล้วก็อยากทุกคนเฝ้ารอแบบว่า
ม่วน ม่วน อ่า
list เพลงที่เราจะเอาไปเล่นหนองคาย
ใช
รอบ่ที่แล้ว
ใช่ครับ
เอาไว้
ขอนแก่นก็คือโจ๊ะสุดๆรอบนี้เดี๋ยวรอเจอ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ขอนแก่นก็คือโจ๊ะหนองคายนี่มันจะยังไงคะ
หนองคาย
โอ
อ่ะ
้
อุ้ย
รอดูเลยครับพวกเราก็
รอดูเลย
เดี๋ยวรอดูเลยครับ
มีโชว์เตรียมไว้
ครับ
พิเศษแน่นอน
พิเศษ
พิเศษ
พิเศษแน่นอน
ครับ
แน่นอน
ครับ
อ่าฮะแล้วสงกรานต์มีเจอแฟนด้วยไหมเอ่ยได้สาดน้ำกับไดไหม
อุ้ย
สาดน้ำครับนี่แหละครับวันที่สิบ
ฝากกันเองเลยครับ
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีคือจริงๆยังก็ยังว่างๆอยู่เนาะ
ว่างอยู่นะสงกรานต์ก็
เอ้ยเข้าได้นะครับ
ยัง ยังแบบได้อยู่
เข้าได้เลย
อยากไปให้อยากอยากให้ไปเล่นน้ำที่ไหนก็ได้ครับผม
วิ่ง ใช่ วันละสองงานก็ได้
อ่า
เฮ้ย เราวิ่งงานได้อยู่แล้ว
วันละสามงานก็ได้
ได้ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ได้
อะไรแบบ
ชอบ
น้ำสาดแป้งกับได
พร้อม
ชอบเลยชอบเลยพร้อมมา
พร้อมครับชอบมาก
อ่ะอ่ะล่าสุดที่เราไปเอ่อเอ่อฟุตบอลเราธรรมศาสตร์ไปโชว์เป็นยังไงบ้างเป็นแบบว่ายิ่งใหญ่มากกลาง
อ่า
ยิ่งใหญ่จริงค่ะใช่
ยิ่งใหญ่มากสนุกมากแล้วก็ตื่นเต้นมากเป็นงานที่เราตื่นเต้นแบบมากๆเพราะว่าด้วยความที่
ใช่
stadium ใหญ่แล้วคนก็เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ พยายามทำโชว์ออกมาให้ดีที่สุดให้คนที่อยู่ไกลๆเขาได้รับรู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสนุกมากครับวันนั้นทุกคนทั้งจุฬาและธรรมศาสตร์
เห็นอ่า
enjoy มาก
joy enjoy มากครับ
ใช่
จริงๆแอบหวั่นนิดนึงเพราะว่าตอนแรกพอฮอแบบว่า space ที่มันใหญ่มันกว้างมากก็เลยกลัวว่าแบบว่าเฮ้ยพอเราใส่
มันกว้าง
in-ear เข้าไปด้วยเนี่ยจะได้ยินเสียงทุกคนไหมแบบแอบแอบแบบพอขอเสียงหน่อยเร็ว
เออ มา
เอ้ย
อะไร
อ่
แอบแอบ
แต่
า
อะไร
ว่าทุกคนให้การตอบรับดีมากจริงๆแบบว่าตกใจเหมือนกันตกใจมาก
สนุก
ปลื้มนะได้ไปแบบ stadium คือเพิ่งเดบิวต์ด้วยได้ไป stadium ใหญ่ขนาดนี้
ปลื้มมาก
ก็ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ที่แบบ
ใช่ขอบคุณทางทีมธรรมศาสตร์
ใช่ครับใช่
ให้โอกาสเรา
ด้วย
ใช่
ขอบคุณมาก
จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆอีกไหมเนี่ย
ๆอ่ะ
มีอะไรเซอร์ไพรส์ที่ spoil ได้บ้าง
เฮ้ย
อ่าถ้า
ถ้าเซอร์ไพรส์คือ spoil ไม่ได้เลย
ถ้าเซอร์ไพรส์ก็คือ spoil ไม่ได้เลยนะเนี่ย
ถ้าหนูพูดตอนนี้ยังไม่มีครับ
เออ
รอติดตามแบบพวกอาจจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกเทศตามเทศกาลอะไรอย่างนี้
ใช่
อะไรประมาณ
รับรองว่า
<laughs> ไม่นานเกินรอแน่นอน
ไม่นานเกินรอ
อ่ะแต่จริงๆก็หลายๆคนก็แอบแบบแอบลุ้นเราว่าเราจะไป featuring อะไรกับใครหรือเปล่า
อ๋อ
อ่า
จริงเหรอคะ
จริงเหรอครับ
อันนี้
อันนี้ไม่มีค่ะแต่ว่าเรียกได้นะ
เรียกได้แล้วครับ
ถ้าอยากเรียกได้
ไอ้ปกตินี่คือใจนี่คือใครแบบว่าใคร spoil เก่ง
spoil เหรอ
spoil เหรอ
หนูว่าผัดกันนะ
ผมว่าช่วยกันนะ
นี่เลยเนี่ย
แค่ spoil
ช่วยกัน spoil
ช่วยกัน spoil
งั้นต้อง spoil แล้วล่ะว่าจะมีอะไรหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้คือโดนพี่ยงตัดเน็ตไปเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ค่ะพี่ยงเป็นคนตัดเน็ตตัวเองไปแล้วตอนนี้
ได้ตอนนี้พี่ยงคือเฮ้ย
ใช่ไม่อยากดู
หายสาบสูญ
ห้ามเลย
แล้ว
ไปอยู่ ได้
แต่ว่าจริงๆแล้วช่วงนี้ก็คือไดก็คือออกอีเวนต์ต่างๆเจอแฟนๆเนาะ
ใช่ครับ
ใช่
เป็นยังไงบ้างคะแบบว่าเราไปไหนแฟนๆแบบว่ามารอกันแบบแน่นมาก
จริงๆดีใจครับดีใจเหมือนเดิมที่แบบว่าแฟนๆยังให้การตอบรับแต่ว่ามากกว่าเดิมด้วยซ้ำแต่ว่าก็ยังอยากให้แฟนๆทุกคนแบบว่า take care เรื่องสุขภาพตัวเองด้วยเพราะว่า
ใช่ใช่
ด้วยความที่อากาศตอนนี้ค่อนข้างที่จะ hot so hot อยู่จ้ะ
สุด
So hot
แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออสุขภาพก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันครับแบบว่า
ช่วงนี้มันร้อน ก็แบบว่าถ้าอยากจะมาดูก็พกปืนฉีดน้ำมาได้แบบเฮ้ยฉีดฉีด
ล่มล่ม
ๆคือฉีดเลยเหรอ
ฉีดฉีดเอออ๋อล่มล่มล่ม
ล่มพอล่มพอเอา
ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัยนะสิ
อะไรประมาณนี้
อะไรแบบนี้ ใช่ครับ
อ่ะซิงหนึ่งซิงหนึ่งออกไปแล้วเดบิวต์ล้านกว่าแล้วมีแผนของซิงต่อไปยังไงบ้าง
จริงเอ่อ
ก็ อยู่ใน process
ถามเลยนะ
ไป
อยู่ใน process
ทุกคนน่าจะรอคอยด้วย
ก็คุยคุยกันอยู่ครับหมายถึง่ว่า
ใช
ใช่ครับ
พูดคุยกันเรื่องแนวทางต่อไปในเพลงต่อไปเหมือนกันครับว่าจะเอายังไงดีจะไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะแล้วของเราแต่ละคนมันอยากได้เป็นแบบแนวสไตล์ไหน
แต่ว่า
อ๋อสำหรับซิงสองเหรอครับ
เราให้แฟนลุ้นไหม
เฮ้ยเฮ้ยเรา
ไม่เขาบอกว่าเขาถามว่าแบบเราคาดหวังยังไง
อ่าไม่ spoil แต่คาดหวังอ่ะ
ไม่ได้บอกแต่คาดหวัง
คาดหวังให้แฟนๆชอบแล้วกันของเราเพราะว่า
เฮ้ย
ได้
ด้วยความที่วงเรามันจะ character ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่าความสนุกมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ผลงานที่จะปล่อยออกไปพวกเราก็ตั้งใจมากๆแล้วก็แฟนๆต้องชอบแน่นอน
ใช่
อ่ะพี่มีนล่ะชอบสไตล์ไหน
ก็ เหมือนตามคอนเซปต์ของเราเลยก็คืออยากให้ทุกคนได้เซอร์ไพรส์กับ
ใช
ทุกผล่งานที่เราปล่อยออกไปครับก็อยากให้ทุกคนได้ลุ้นมากกว่าไม่อยากจะแบบ spoil ตอนนี้
อ่า
ใช
เก็บเก็บไว้หน่อย่
อ่า ของเฟรมก็เป็นสไตล์ไหนก็ได้ที่แบบว่าเข้ากับตัวพวกเราแล้วก็คนดูดูแล้วแบบสบายใจแล้วก็ชื่นชอบครับ
ใช่ใช่ ใช่
ของโฟเป็นสไตล์ไหนก็ได้ครับที่แบบว่าทำแล้วมันจะถึงบาร์แรกที่ดันเอาไว้เพราะว่า เอ็ม วี แรกดันไว้สูงเชียว
เออ
ก็เลยไม่รู้แล้วว่า เอ็ม วี ต่อไปจะทำอะไรกันดีอะไรอย่างงี้ครับ
เพลงหมดหน้าตักแล้ว
ใช่เทวนะตักแล้วตอนแรก
เราต้องหาลูกเล่นใหม่ๆอะไรใหม่
อ่ะงั้นฝากเนี่ยค่ะฝากให้แฟนๆติดตามพวกเรา
อ่ะก็เรื่องเอ่อโมนาลิซานะครับที่ เอ็ม วี ที่ปล่อยมาแล้วก็ฝากไปหลายรอบแล้ว ทุกคนก็น่าจะ ชินกันแล้วนะครับ ก็ขอฝากอีกรอบแล้วกันครับผม <laughs> สำหรับใครที่อาจจะยังไม่รู้นะครับอาจจะยังไม่ได้ดู เอ็ม วี ก็คือโมนาลิซานะครับผม เอ็ม วี ออกแล้วที่ Tada Labels นะครับทาง YouTube แล้วก็สามารถฟังได้ทุก streaming platform เลย
สตรีมมิ่ง
แล้วก็ฝากพวกเราวง DICE ด้วยนะครับ ยังมีเพื่อนๆอีกที่แบบไม่ได้มาก็
หกคนครับ
ใช่อีกหกคนนะครับผมก็พวกเราเรียกว่าจะแบบมาเขย่าวงการ แล้วก็แบบให้ทุกคนได้ลุ้นแล้วก็ได้สนุกเพลิดเพลินไปกับพวกเราในแต่ละผลงานที่พวกเราจะจัดสรรออกมาให้ทุกคนดูนะครับ
แล้วก็ขออีกนิดนึงครับ แล้วตอนนี้ก็อาจจะมีโหวตอะไรนิดๆ
เอ
อ่
หน่อยๆ
้ยกุ๊กกิ๊กกุ๊ก
า
ทุกคน
ก็ฝาก
มาม
อาจจะ
ด้วย
ใช
มีแรง่ช่วยหนูไหมอะไรอย่างงี้ก็ได้
แต่รู้ว่าทุกคนทำอยู่ตอน
ใช
ใช่
นี้ใช
่
รู้ทุกคนทำอ่ยู่จริงๆ ขอบคุณมากครับ แล้วก็แต่ว่านิดเดียวอีกนิดเดียว
ใช่ใครว่างๆก็มาเล่นกันได้
เอ๊ะ
ใครเหนื่อยก็
ใช
อ่
พักผ่อนได้
่
า
ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
ได้
อ่ะไหนๆก็สงกรานต์แล้วเนอะก่อนจะอวยพรสงกรานต์อ่ะแอบอยากถามว่าแต่ละคนอยากสาดน้ำใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
ใน DICE ใช่ไหมครับ
หนูว่า
เพื่อนๆกันเลยนี่แหละ
เราอยากปะแป้งรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ดีกว่า
ใช่
พี่ยงเลยคน
นี่แหละพี่ยงเลย
พี่ยงแล้วกัน
แรก
ผมเลย
คนก็คือไม่มีเป็นเอกสาร
เป็นเอกสาร
แน่นอนครับ
อยากจะปะแป้งพี่
ปะแป้งพี่
ปะแป้ง
ยงหน่อย
ยง
ล้างเท้า
เออ
อะไรอย่างนี้
อะไรอย่างงี้
พวงมาลัย
รดน้ำดำ
ถ้าไหนๆก็ไหนๆแล้วแล้วอวยพรสงกรานต์ให้กับแฟนๆหน่อยกันค่ะสุดท้าย
ครับผมก็สำหรับใครที่แบบว่าไปเล่นสงกรานต์อะไรนะครับ ก็อยากจะให้แบบ save ตัวเองด้วยเนาะปลอดภัยเราเล่นกันอย่างสนุกสนาน แล้วก็ safety ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครมีอะไรก็ระวังระวังกันไว้ แต่ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกับสงกรานต์ปีนี้นะครับ
ขอให้เป็นปีใหม่ของสงกรานต์ไอ้ยปีปีใหม่ไทยที่ดีกับ
ใช่
ครับ
ทุกคนนะ
มีความสุขมากๆครับเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย
ครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปไหม
เป็นวันสงกรานต์
โอเคค่ะก็โอเคค่ะ